พวอออนไลน์เลอร์นิ่งเลสซ่นบทเรียนออนไลน์บอซสังคมศึกษาศาส,สนาและวัฒนธรรมสาระศาสนาศิลธรรมจริยธรรมความสำคัญของพระพุทธศาสนาพระพุทธศาสนาเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจของพุทธศาสนิกชนคนไทยส่วนใหญ่นับถือพระพุทธศาสนาและนำหลักธรรมคำสอนของพระพุทธศาสนามาเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจ ทำให้สังคมไทยเป็นสังคมที่มีแต่ความสงบร่มเย็นนะครับพระพุทธศาสนาเป็นศูนย์รวมการทำความดีและพัฒนาจิตใจพระพุทธศาสนามีหลักธรรมคำสอนที่พุทธศาสนิกชนนำมาเป็นแนวทางปฏิบัติในการดำเนินชีวิตเช่นความมีเมตตากรุณาความกตัญยูกตเวทีความอ่อนน้อมถ่อมตนเป็นตน้นนอกจากนี้การฝึกสมาธิ และการสวดมนต์ไหว้พระยังเป็นการพัฒนาจิตใจของพุทธศาสนิกชนเพื่อให้เกิดความสงบสุขร่มเย็นสิ่งเหล่านี้แสดงให้เห็นว่าพระพุทธศาสนาเป็นส่วนรวมความดีและพัฒนาจิตใจของพุทธศาสนิกชนนะครับพระพุทธศาสนามีศาสนาสถานเป็นที่ประกอบศาสนาพิธีวัดเป็นสถานที่ประกอบพิธีกรรมทางพระพุทธศาสนาเช่นการทำบุญการ เนเทียการทอดกระถิงการทอดผ้าป่าเป็นต้นซึ่งพุทธศาสนิกชนจะเข้าไปมีส่วนร่วมในการประกอบพิธีกรรมในวันสำคัญต่างๆเพื่อรำลึกถึงคุณของพระรัตนตรยัยและเป็นการสืบทอดพระพุทธศาสนาให้คงอยู่พระพุทธศาสนามีศาสนาสถานเป็นแหล่งปฏิบัติกิจกรรมทางสังคม วิถีชีวิตของพุทธศาสนิกชนมีความผูกพันกับวัดการจัดกิจกรรมต่างๆมักจะจัดภายในวัดเช่นการจัดประเพณีท้องถิ่นการเผยแพร่ข้อมูลข่าวสารในชุมชนการส่งเสริมพัฒนาชุมชนเป็นต้นวัดจึงเป็นศูนย์กลางของชุมชนและเป็นสถานที่ที่พุทธศาสนิกชนจะได้พบปะและแลกเปลี่ยนความคิดซึ่งกันและกันนะครับ